สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นพามาชมหิมะค่ะ ก็จะมีรอยเท้าสัตว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรอยเท้าสัตว์นะคะ คือเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้ ลงไปไม่ได้นะคะ เป็นรอยเท้าสัตว์ค่ะ ชมหิมะนะคะ ความงามความสวยนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้คือที่ห้อยๆอย่างนี้คือ เป็นของที่เขาทำหล่นไว้นะคะ ที่นี่เขาก็จะไม่เก็บเอาของคนอื่นนะคะ ถ้ามีสิ่งของเป็นอะไรหล่นนะคะ เป็นตา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะห้อยไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนห้อยไว้ตามเสาหรือว่าตามต้นไม้นะคะ เป็นกุญแจบ้านเป็นหมวกเป็นถุงมืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมัดไว้ห้อยไว้นะคะ ถ้าใครทำของหายก็เดินกลับย้อนมาที่เดิม เขาก็จะเห็นนะคะ คือที่นี่ก็ลักขโมยกันก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ ของที่เด็กๆทำหล่นไว้หรือว่าใครทำหล่นไว้นะคะ ก็จะห้อยไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆพามาชมหิมะบรรยากาศความหนาวความเย็นนะคะ แสงอาทิตย์นะคะ นั่นคือรอยเท้าสัตว์นะคะ ในหิมะนะคะเขาก็จะเดินมา ส่วนใหญ่เขาจะออกมาตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆรอยเท้าสัตว์นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ใกล้ตะวันใกล้จะตกดินตอนบ่ายโมงนะคะ เห็นแสงอาทิตย์ลำไรนะคะเพื่อนๆหนาวเย็นค่ะอันนี้คือจะเป็นใต้สะพานนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปใต้สะพานกันนะคะเดินมาใต้อุโมงค์ใต้สะพานค่ะ ก็จะเห็นรอยเท้าสัตว์เล็กๆนะคะ เป็น คิดว่าคงจะเป็นหนูหรือว่าเป็นกระต่ายนะคะเพื่อน นี่เป็นอุโมงค์ ใต้ดิน เราก็ลอดอุโมงค์ออกมาแล้ว ชมถนนหนทางเป็นหิมะเป็นสีขาว ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็จะมีถนนลูกรังเนาะ อันนี้ก็เป็นหิมะนะคะ เอาความขาวความสวย มาฝาก เพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ดูเมฆสวยงามค่ะ เมฆก็สวยนะคะวันนี้ ชมถนนหนทางความสวยงามค่ะ ปีที่แล้วจะเห็นรอยสัตว์นะคะ ตรง รั้วสีแดงนะคะ ปีนี้ ไม่เห็นนะคะเพื่อน มีแต่รอยหิมะอย่างเดียวนะคะไม่มีรอยสัตว์เลย บ้านเรือนนะคะ สวยงามค่ะ ให้ชมบ้านเรือนด้วยนะคะ สวยมากเลย แสงตะวัน สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชมความสวยงามของหิมะนะคะ ขาวจั๊วะ แต่ว่าไม่มีรอยสัตว์เลยนะคะ ไม่มีรอยกระต่ายรอยอะไรเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมาดูรอยสัตว์แต่ว่าไม่เห็นเลยนะคะ ขาวเรียบเลย ธรรมดานี้มันก็จะเห็นเป็นรอยเดินใช่ไหม ของสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวจะจับหิมะให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะนิ่มนะคะ จะอ่อนนิ่มนะคะ เหมือนหิมะ น้ำแข็งที่ใส่เฮบูบรอยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเลยนะคะเพื่อนๆ ดูความสวยงามนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่คือบ้านเรือนของคนนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ บ้านเรือนที่นี่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อยู่ในทุ่งกลางทุ่งหิมะนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยสวยมากๆเลย คนที่มีบ้านเรือนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีสกูตเตอร์นะคะเพื่อน เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทุ่งหิมะนะคะ เขาก็จะขับสกูตเตอร์กัน เหมือนถนนอันนี้นะคะ ก็คือถนนที่เขาขับสกูตเตอร์กันนะคะเพื่อนๆ ถนนตรงนี้นะคะ